สวัสดี คุณกำลังทำอะไร สวัสดี ไปต่อ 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 ตกลง ไม่ถูก ฉันกินอันนั้นไปด้วย ตรวจสอบดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน กิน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  กินต่อไป กินต่อไป มามา มา หาดูให้ดี อาจจะมีอะไรที่ใช้ได้ ไม่ต้องห่วง มานี่ มา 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 กินกิน กิน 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 วิ่งมาทางนี้ กิน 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 คุณกินเลยเพื่อน กินเลย กินเลย ฉันจะคอยยิงให้ กินสิ ไปทางนี้ กินไม่ไหวแล้วใช่ไหม กินเสร็จหรือยัง กินเสร็จหรือยัง ทำอะไร